ฉันมาละ แกจะเอาไง
เดี๋ยวจะมีรถแท็กซี่มา เรียกรถแท็กซี่แล้วขึ้นรถไป
อ้าว ขืนทำแบบนี้เราก็ตามตัวคุณเพลินไม่ได้สิคะ
เชื่อมือเอมเถอะค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็แค่นั่งรอ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
หรือว่ามันได้เงินไปแล้ว
อย่าบอกนะว่ามันรู้ว่าเราดักฟังอะ
ใช่ค่ะ ไอเดมอนมันรู้ว่าเราดักฟังมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ้าว
เอมก็เลยซ้อนแผนมาไงคะ
คุณหมายความว่ายังไงคะ
เอมใส่เครื่องติดตามเอาไว้ เดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันเป็นใครอยู่ที่ไหน
จริงเหรอครับ
คุณเอม คุณฉลาดมากเลยอะตอนแรกคิดว่าพลาดแล้วนะเนี่ย
ใช่ พี่เอมพี่เอาอุปกรณ์ไฮเทคพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
โอ๊ยมันไม่ใช่อุปกรณ์ไฮเทคอะไรหรอก ก็แค่พวก GPS ติดตามตัวค่ะ หาซื้อง่ายจะตาย เอมให้คุณเพลินเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วกว่ามันจะรู้ตัวนะ เราก็ตามตัวเจอแล้ว ที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าที่ของเอม เดี๋ยวเอมจัดการเอง แต่ที่แน่ๆ มันเป็นคนที่คิดไม่ถึงจริงๆ
นี่คุณเอมรู้แล้วเหรอคะว่ามันเป็นใครอะ
เอมบอกแล้วไงคะ เทคโนโลยีเนี่ยของแท้ แต่ถ้าไสยศาสตร์เนี่ย เอ็มไม่ขอยุ่งแล้วกัน
ผมเปล่านะครับ อันนี้ของใครไม่รู้ครับ เปล่านะครับ ไม่ใช่ของผมเอ้ย ผมไม่ได้ทำอ่ะ คุณตำรวจ
ดึงขึ้นมา
ตำรวจจับคนร้ายคดีกรรโชกทรัพย์ได้ พร้อมหลักฐานเป็นเงินสด 4 ล้านบาท และคอมพิวเตอร์ที่มีภาพลับ ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ ถึงคนร้ายจะให้การปฏิเสธ แต่ตำรวจมั่นใจเพราะมีหลักฐานแน่นหนา อีกทั้งยังได้ข้อมูลจากแฮกเกอร์สาวลึกลับ ซึ่งช่วยคลี่คลายคดีจนจับตัวคนร้ายได้ในที่สุด
เฮ้ยเป็นไงฝีมือจริงๆ
นี่โชคดีนะที่ทุกคนไม่มัวมารอสัมผัสพิสดารของนายอะ ไม่งั้นป่านนี้คนร้ายคงหนีหายเข้ากลีบเมฆไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นข่าวบอกว่าจับคนร้ายได้พร้อมเงินสด4 ล้าน แต่ว่าคุณเพลินเนี่ย เอาเงินไปให้มัน5 ล้านไม่ใช่เหรอครับ
หรอ หรือว่าคุณเพลินรักไก่ให้มันไม่ครบ
ผมว่าไม่หรอกครับ คุณเพลินกลัวขนาดนั้นคงไม่กล้า ไอ้คนร้ายนี่มันเก่งนะครับ มันแฮ็กเข้าไปดูบัญชีเงินได้ด้วย ถ้ามันลักไก่อะ มันคงแย่นะครับ
ถ้างั้นมันก็คงเอาไปใช้เองแล้วมั้ง ที่คุณเพลินก็นัดเจอนะสงสัยจะตบรางวัลให้แต่ฉันไม่เอาหรอกแค่อยากช่วยคนที่ลำบากอะ
ผมยังไม่ได้แสดงความยินดีกับคุณเลยครับ ที่ช่วยคุณเพลินจับคนร้ายได้
เดี๋ยวก่อน นี่คือยังไงจะใช้สัมผัสอะไรอีกแล้วเหรอ อยากเห็นอะไรเหรอ
ไหนคุณบอกคุณไม่เชื่อไงครับ ทำไมอ่ะ กลัวว่าผมจะเห็นอะไรครับ
เอาสิ เห็นอะไรไหม
ผมบอกไปคุณก็ไม่เชื่อหรอกครับ แต่อีกไม่นาน คุณจะได้เห็นในสิ่งที่ผมเห็น
ได้ เราจะคอยดู
ตามสบายครับ
เพลินต้องขอบคุณคุณเอมมากจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้คุณเอมเนี่ยเพลินแย่แน่ๆเลยค่ะ
เอมยินดีช่วยคุณเพลินอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วแฟนเก่าของเพลินเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะคุณเอม เขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะ
แต่หลักฐานแน่นขนาดนี้คงจะดิ้นยาก โชคดีแล้วนะคะที่ได้เงินครบ
ไม่ครบหรอกค่ะ หายไปล้านหนึ่ง
จริงเหรอคะ คุณเพลินแน่ใจเหรอคะว่าเอาไปให้มันครบตามที่บอกอะ
เพลินนับดีแล้วค่ะ เงินหายไปล้านหนึ่งจริงๆ
อย่างนั้นในโจรชั่วมันคงเอาไปซ่อนที่ไหนสักแห่งแล้วล่ะค่ะ
เอม เธอดังใหญ่แล้วนะ
ดังยังไง
ก็ยีออยที่เธอเคยช่วยเขาไว้ไงเขาช่วยโปรโมทเธอเอาเธอไปลงในคลิป นี่เป็นล้านวิวแล้วนะจ๊ะ
ว้า โปรแกรมเมอร์สาวสุดเฮลช่วยตำรวจตามจับคนร้าย
ว่าไงนะ
ฉันบอกว่าเธอดังแล้ว ตอนนี้ก็มีรายการติดต่อมา อยากให้เธอไปออก แถมยังมีบริษัทอยากจ้างให้เธอทำงาน เงินเดือนเป็นแสนเลยนะเอม
โอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เอ็มขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ
เอ้าไปไหนอะคะไปไหนอะ
คุณวิริยาครับ
เดี๋ยวนะครับคุณตำรวจ คือ ไม่มีคนชื่อวิริยา มีแต่พี่เอม โปรแกรมเมอร์สาวที่โด่งดังอยู่ตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะจำคนผิดแล้วค่ะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ คุณคือวีรยา ผู้ต้องหาที่ทางการกำลังต้องการตัวอยู่ตอนนี้
ผมไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นคนร้ายอ่ะ
กรรมออนไลน์ไง